แม่ไปอยู่กับแฟนใหม่ค่ะ ส่วนพ่อไม่เคยเจอเลยค่ะ
ผู้ใหญ่ก็มียาย ชุดอายุแปดสิบหก น้องนุ่นเนี่ยเป็นเด็กพิเศษนะคะ คือว่าหูไม่ได้ยินลิ้นไก่สั้น น้องนายนี่เป็นหลานยาย อายุสิบสอง
ยายเคยไม่สบายค่ะ แล้วหนูก็ ยายก็ต้องกินยาก่อนค่ะ หนูก็เลยไปขอโจ๊กคนข้างหน้าปากซอยมาให้ยายค่ะ
ถามจริงๆครับว่าเราเริ่มขายลูกชิ้นตั้งแต่อายุกี่ขวบครับเนี่ย
ตั้งแต่อายุสิบขวบค่ะ
สิบขวบแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเอ็ดค่ะ
คนเราทำงานมันมีเหนื่อยเนาะเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ แต่ว่าหนูก็ไม่ท้อค่ะ เพราะยายบอกว่าเป็นหลานยายต้องสู้ค่ะ